กระรอกจ้ากระรอกขาว กระรอกหางขาวตัวดำ เขากินหมากแดงเนาะ โดดไปนู่นแล้ว ขึ้นต้นไม้ไปแล้ว ไวมากเนาะ อยู่ตรงปลายนี้แล้ว กิ่งไม้กระเพื่อม โดดขึ้นแพงบน อยู่มุมนี้เนาะ อ่ะอยู่มุมนี้มองเห็น เราแอบอยู่ในกระจกเนาะ ในศาลา มันเขาวิ่งกันไปนู่นแล้ว ยอดปลาย กระรอกหางขาว หรือกระแตก็ไม่รู้เนาะแต่เป็นลักษณะคล้ายๆกระรอกกระรอกเนี่ย อยู่บนบนเขาไปหากิน กาบกินฝากไม้ มันจะเป็นสมุนไพรนะไอ้ ตรงโคนไปแล้ว ขึ้นต้นเสี้ยวไปแล้ว ต้นเสี้ยวมาแล้วนี่ มาถึงต้นปลายต้นเสี้ยวแล้วเนาะ นู่นลงไปนู่นแล้ว กระเพื่อมกระเพื่อมอยู่นู่น นู่นออกต้นพยุงไป นี่นี่อยู่ต้นพยุงแล้ว ไปปลายยอดต้นพยุงแล้วนู่นออกไปนู่นแล้ว นู่นโดดไปแล้ว พาชมกระรอกจ้ากระรอก เราแอบถ่ายด้านนอกนะนี่นี่เออเด่นแอบถ่ายเขาอยู่ด้านใน นู่นเข้าไปต้นสักแล้ว ไปนู่นแล้ว นู่น อ่ะ ค่อยๆลงมาแล้วค่อยๆลงมาแล้ว อ่ะ อยู่ระยะระยะห่างพอสมควร ไม่มีไม่มีอาหารล่อเขาเนาะ อืม เขากำลังไต่ลง ต้นประดู่เนี่ยโดดมาแล้ว อืมโดดไวมากเลย โดดขึ้นกิ่งประดู่มา โดดกลับมาแล้วโดดกลับมาแล้วโดดกลับมาแล้วกลับมาแล้ว อ่าวิ่งมาโดดไปนู่นแล้วเออ เอานี่อยู่ต้นประดู่นี่ นี่มาต้นประดู่แล้วอืม เห็นตัวเขาดำๆอยู่ตรงกลางโฟกัสนี่เนาะ อ่ะ นะก็วิ่งกันไปแล้ววิ่งกันไปแล้วนานนานนานขึ้นไปแล้ว ปลายยอดแล้ว หายไปแล้ว เอาสำหรับคลิปนี้ไว้จบไว้เพียงแค่นี้เนาะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะ